นี่คือคลิปที่ผมตัดมาจากไลฟ์สด โดยผมจะเล่นเป็นเดอะลิทหรือเวกน่า และเป็นแมตช์ที่ผมดันไปเจอกับตี้แข่งจากเมืองจีน ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะตึงมือ แล้วก็เหนื่อยมากๆ เพราะว่าฝั่งเซอร์เนี่ย พวกเขาก็มาซ้อมแข่งกันเหมือนกัน โอเค โดยเซตที่ผมนำไปเล่นในแมตช์นี้เนี่ย ก็จะมีตามนี้เลย โดยแรกเนี่ยจะเป็นล็อบเวล่าของโกดเวกจะได้เกิดเราแขวนคนที่เป็นเป้าหมายได้เราจะวิ่งไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีเสียงหัวใจเป็นเวลา สิบแปด วิเลย และคือแปลไทยอย่างกากจะไปหาอ่านมัน แล้วก็ perk สองเนี่ยจะเป็นเพื่อนแท้ จะได้เกิดเราแขวนคนได้ จะให้คนที่เป็นเป้าหมาย ติดสถานะปลอดกำบังเป็นเวลา ยี่สิบ วิ แล้วก็จะถูกเผยออร่าเป็นเวลา สิบ วิอีกด้วย แต่ถ้าเกิดเราแขวนคนที่เป็นเป้าหมายได้เนี่ย perk นี้ก็จะทำการสุ่มคนไปขายมุมแทน เอาไว้ combo กับ perk แรกได้อย่างลงตัวมากๆเลย แล้วก็ perk สามจะเป็นอำมหิตฉับไวของเอเลี่ยน จะได้เกิดเราทำการโจมตีธรรมดาใส่เซอร์ เราจะได้ buff ให้ไวขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิเลย แล้วก็สุดท้ายจะเป็นไฟกระชากของเดโมกอร์กอน ที่เมื่อเราล้มเซอร์ได้ด้วยการโจมตีธรรมดา จะไม่เครื่องปั่นไฟในระยะ สามสิบสอง เมตรระเบิดเพื่อถ่วงเกมนั่นเอง โอเคป่ะ มาดูกันว่าผมจะแก้เกมกับนักแข่งจากแดนมังกรได้ไหมป่ะ Let's go dude โอ้ ที่สี่สำหรับการแข่ง หนึ่ง วี หนึ่ง แล้วก็ อ๋อ โอเค เป็น ไม่ได้ ไม่ได้เป็นทีมแชมป์ แต่เป็นทีมรอบลึก ก็ถือว่าทีมนี้เขาเก่งนะ โอ้โห ห้าพันแปดชั่วโมง เอาเลยไปชนะก่อน เอาเลยไปชนะก่อนวะเนี่ย โอ้โห แล้วปิงผมโคตรเยอะ
Anonymous has just donated สามสิบ บาท ขอหย่อยสายพุ่งยาวหน่อยครับ ขอสตาร์ทเลื่อยหน่อยนะครับแอ
ครับอ้าย ขอบคุณครับ เอ้ย โอ้โห เราต้องไม้สีด้วยคนนี้ โอ้ สปินก่อน ไม้อยู่ไหน อันนี้มีไม้ เฮ้ย แล้วใครโดนงับวะน่ะ อื้อหือ พ่อหนุ่มคนนี้ พ่อหนุ่มเพชรดีคนนี้มันสุดจัด หน้าต่างปะ อ๋อ ไม่ใช่ เออ พงต่อไหม ทำไมบินได้ขนาดนั้นนะ ทำไมฉี่ได้ขนาดนั้นนะเพื่อน เอ้ยได้ๆเพื่อนเราก็ไม่เข้าเหมือนกัน เราก็เก่งเหมือนกันเพื่อน เราก็มีเชิงของเรา เราก็มีเชิงของเราเพื่อน โอ้โห อยู่นู่น ไกลมีกิโลเลย ได้ปะเนี่ย ถ้าเกิดเป็นสปีนเนี่ยไม่น่าทันนะผม คือมันจะหายเหนื่อยเร็วมาก เนี่ยเดินอย่างเงี้ยสปีนชัวร์ อ่าวิ่งละ วิ่งกันละ ไม่ทันนะผมยังไงไม่ทัน เรียบร้อยโดนหลัง ไม้อยู่ไหนนะ ไม้อยู่ข้างหน้า แต่น่าจะหน้าต่างก่อน เรียบร้อย ต่างคนต่างเชิญหูแล้วเครื่องแรกติดแล้วอ่ะ ยังไม่ได้แบบถ่วงเลยดีเลย มีโอกาสที่เดฟจะเอา double เวกหน้าเข้าไป มีโอกาสกันนะผมอ๋อแล้วใครเป็นขายผมอ๋อคนนี้โห ผมก็วิ่งทะยาวเลย พังก็ได้ผมไม่กันทั้งวันอยู่อย่างเงี้ย จะได้ไปเนี่ย แล้วรอบไม้อย่างสวย เฮ้ยโหกดผิดนี่กดผิดจริงอันนี้ แล้วยกทำไมวะเนี่ยกด skill ผิดอันนี้กดผิดจริง เอ้ยเอาเอาโดดจริง โอ้โหก็เลยสามเครื่องแล้วทุกคน โคตรแย่เลยอะ เชิงหนาปัด ก็คือแบบซ้อมมาดีเอาแต่ยากปะเนี่ย ไม่รู้อะแต่ตีไปเลย โอเคเพื่อนรอบบนไม้สั้นๆอย่างนี้ได้อยู่ปะ ไม่โดดหรอกรอบเนี้ยแต่บล็อกก่อนนี่ไง <laughs> เก่งเลยขนาดนั้นเพื่อนโอ้แลกก่อน สอง ไม่ทันนะผมไม่ทันน่าจะหน้าต่างก่อนอยู่ละ นี่บอกแล้วหน้าต่างก่อนอยู่ละ อย่างสุดมากแต่ละคน เฮ้ยเกือบโดนหลัง ก็ว่าทำไมแบบอย่างสุดมาก โดดยิงเฉย ตายากปะว่าไงก็ตายยากเอาจริง อ๋อไม่ใช่นึกว่าตายยาก โอ้โหเจอกี่คนเนี่ยตรงนี้เนี่ย อ๋อคนนั้นแลกเลือดไปก็ว่าทำไมขับผมเปลี่ยนไปหาคนนั้น ตรงนี้ไปหาคนก็น่าจะดี ทำไมเพื่อนเออ ก็เปลี่ยนเลยกัน โอ้โหสุดยอดจัดวิ ปิงดีจัดพังกัน เราผลไม้สวยเกิน ล็อกเอาโดดจริงเฉย จะปิ้นชัวร์เลยเดินอย่างเงี้ยเดินเก็บอย่างเงี้ย ไม่ทันนะผมอย่างเงี้ยไม่ทันบ้านเล็กมันนั่นอยู่แล้วเอ้ยทันอยู่ โอ้ เราผลไม้สวยสวยเพื่อนเอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ย ต้องพังอ่ะรอบวนรอบวันนี้ยาวมากเพราะนั้นรอแลกเลือดนะเพราะนั้น เมคคนนั้นรอแลกเลือดละดูดิวิ่งตามมันอ่ะ โอ้โหเหลือสองเครื่อง เอาเลยไปชนะก่อนเพื่อน <laughs> เนี่ยวิ่งตามมันอ่ะดูดิ วิ่งตามแล้วจริง
โอ้โหสุดยอดมากเพื่อน สุดยอดจริงนับถือมากอะนับถือจริงๆอะ แต่ไม้ข้างหน้าเอ้ยมีอยู่ เรียบร้อย แต่ผมว่าตอนนี้ได้คนนึงก็หรูแล้วผม ดูจากสเต็ปที่เขาเล่นกันอย่างที่บอกเลยคนเดียวก็หรูแล้ว แต่ที่แน่คือเราต้องหา ลาล่าให้เจอแต่ผมไม่เห็นคนเนี้ยลอยมาตรงนี้ไม่ใช่หายไปเลย เอาเขียละ ตำแหน่งเขาละโอ้ทำไมมันมันเหมือนจะแบบจะอยู่ใกล้แต่ก็แต่ก็ไม่ใกล้เลย ไม่ได้ปล่อยก่อน โดดแล้วต่างชัวร์ไม่โดดแต่ฉีก ตอนนั้นไม่มีเครื่องไม่ไปนะผมไม่ไปละถึงเป็นขายมุมที่เป็นที่เราต้องเล่นแต่ก็ไม่เอาละ
ในจังหวะนี้ผมนั้นโชคดีมากๆที่ผมเจอตำแหน่งของเดอะไวท์ที่เขาปั่นไฟอยู่เครื่องไกลๆบวกกับผมเพิ่งทิ้งเลนาโตมามาดๆทำให้ผมมั่นใจได้ว่าคนที่มาช่วยต้องเป็นลาล่าแน่นอนถือว่าฝั่งเซอร์นั้นพลาดมากๆที่ส่งคนเฟสสองมาช่วยคนบนเสา
เดวิดคิงอยู่นู่นแปลว่าเขาต้องส่งลาล่ามาช่วยฉะนั้นผมหาลาล่าก่อน คือเดวิดคิงอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่เดวิดคิงแต่ไว้อะแต่ไว้อยู่ไกลมากนี่ไงเขาต้องเขาต้องส่งลาล่ามาช่วย ลาล่าดึงแล้วหายเลย นี่ว่าละ เอาให้ตายก่อนที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันดีๆ โอ้โหฉี่ก่อนสุดจัด บนตรงนี้เหรอ เปย์ปะต้องเปย์แล้วปะไม่ไม่เปย์ มาข้างหลังต่อนี่ไงว่าละตายยากชัวร์ อ๋อเดี๋ยวไม่มี นายอยู่ข้างหลังถามปะเนี่ยว่าทันอยู่ เฮ้ยนี่เสียงเท้าเฮ้ยวายไม่ทันดีดีไม่ทัน ช่วยปอกบังอยู่ ได้ไหมเนี่ยฝืนปั่นอยู่ด้วยนะ เรียบร้อยเพื่อน โคตรมิมเลย เครื่องข้างจะติดแล้วจะติดแล้วจริงๆ อยู่ข้างนี้เห็นอยู่ ไวอยู่ไหนเราไวอยู่ ทำไมปะน่าต้องพับไม้ก่อนนี่เรียบร้อย ไม่สนนะเครื่องข้างจะติดแล้วผมผมไม่สนผมไม่สน ยังไงเครื่องก็อยู่กองก็หมดนี้อยู่แล้วนี่ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่โดนไม่โดนสักคนโอ้โหอุตส่าห์เล็งสวยเมื่อกี้ เราดูก่อนเผื่อเขามาช่วย เอ้าสวย แต่ยากปะเนี่ยไม่รู้แหละตีไปเลย โอ้โหหายเจ็บไวมาก หายเจ็บไวจริง แย่ละ ว่ามาปั่นต่อโอ้ไม่ไม่มานึกว่าปั่นต่อ คณะปอกกำบังอะแต่ไม่รู้จะทันปะ เอ้าเปเลยเว้ยคนนี้ เอารอก่อนทีนึง รอผ่านก่อนให้เขาฉีก สวย โอเคเครื่องข้างระเบิดไปต่ออีกรอบนึงได้อยู่ได้อยู่ แต่ไม่กระตายนะกินไม่ปั่นต่อ แต่ตอนนี้โคตรเมมอะตอนนี้ผมผมไม่ได้อ่านเมมเนี่ยเอาจริงไม่ได้อ่านเลยเมมมาก พนักชีไปไกลละ แต่คนนี้อยู่ข้างๆนี่ นี่ว่าละ โดนเฉย โดนต่างก่อนสวย ไม่รู้คนนั้นรู้เองปะแต่วันนี้ปัดเปียวไปละ สมมติตัวแข่งนักแข่งอาจจะมีอยู่คนหนึ่งที่ใส่ว่าลูกเองเสมอผมไม่รู้ว่าคนนี้ปะ โดดไม่โดดเชิงหนามาก ลูกเองจริงปะบอกแล้ว มันมีคนหนึ่งอะใส่ลูกเองเสมอ โอเคถือว่าทำให้เขาตายอยู่คนหนึ่งได้ก็โอเคอยู่ อู้ทิ้งเพื่อนก่อนสิด้วย คนนั้นฉีก ฉีกออกมานี่ ไม่ได้ปั่น เอ้ย ปั่นจริง ไม่มาแล้วผมสบายอยู่ ข้างใน แอล ที ด้วย ตายยัก โอเคสวย ผมไม่รู้บุญลุกปะแต่ แต่เขารู้เองอะแต่น่าจะลุกลุกไปแล้วผมเรียบร้อยไปแล้ว โอเครออยู่นี่ไงสวยผมว่าน่าจะรู้เองแหละน่าจะไม่มีบุญลุกเพราะผมไม่ได้ยินเสียงเสกน่าจะเรียบร้อยแล้วผมคนนี้เก็บเก้าเก้าสปินอยู่นะคนเนี้ย เฮ้ย โอ้โหปีดีมาก เรียบร้อยออกไปเลย <laughs> ไปเล่นแล้วไม่รู้เองแล้วผมไม่รู้เองจริง ไม่ไม้ด้วยมีอยู่ข้างหน้าแผ่นหนึ่ง โอ้ตายยากกับสปินเหรอเอ้ยไม่ใช่ตายยากกับปาดเปียวเหรอคนนี้โอ้โหสุดยอดมาก อ๋อหลอกก่อนรอบหนึ่ง ตายยากกับปาดเปียวเพิ่งเคยเห็น combo ไอสุดจัดมากโคตรเหนื่อยตานี้แต่ผมชนะทีมแข่งได้ผมภูมิใจตัวเองภูมิใจภูมิใจ แล้วทุกคนดูว่าตี้เนี่ยสังเกตไหมเมื่อกี้ลองลองกอดูไม่มีใครคุยกล่องเวทมนต์เลยแสดงว่าเขามั่นใจตัวเองว่าเขาไม่ใช้ก็ได้เขารีบปั่นรีบออก ก็คือตี้เนี่ยเขาจะไม่สนใจอะไรอื่นเลยตรงที่เขาจะต้องปั่นแล้วก็ออกเดียวเห็นไหมลองลองกอดูได้สามคนสามคนไม่มีใครมี item เวทมนต์แม้แต่อันเดียวไม่มีเลย คือเขาจะปั่นแล้วเขาจะออกอ่ะ ไม่มีเลยอ่ะแต่จริงๆสนุกสนุก สนุกจริงตี้นี้เขาเหมือนมาซ้อมแข่งว่านี่ไงมีสาย sup สาย sup แล้วก็อันนี้นี่มันจะเป็นกึ่งกึ่งจุกเนี่ยปะคือเขาจะคือเขาจะพยายามไม่ไม่เอา perk ซับซ้ำกันมาเพราะว่าเขามาซ้อมแข่งเห็นปะเนี่ยคนนี้ตันแล้วก็วิ่งฉีกเห็นปะคือเขาไม่ไม่เอา perk จุกอื่นมาคือเขามาซ้อมแข่งเขาซ้อมแข่งจริงนี่คนนี้ตายยากปะตายยากแล้วก็สายฮิวฮิวไวอย่างเงี้ย แล้วก็นี่แทงหลังปะแทงหลังเอามาแค่สองคนแล้วก็เนี่ยว่าคนนี้สาย sup สาย support แล้วก็คนนี้ sprint sprint หายในไวอย่างเงี้ยแล้วก็แลก phase คือแต่ละคนจะเอาว่าเอามามา sup มันเองมาพลิกเกมตลอดเวลาอย่างเงี้ยแต่ พูดจริงตี้นี้เขามาซ้อมแข่งกันเพราะไม่มีคนไหน perk ซ้ำกันเลยมีแค่แทงหลังสองคนแค่นั้นเลยจริงๆ